นักศึกษาที่เรียนวิชาแคลคูลัส 2 ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สรุปแล้วก็เฉลยใน ข้อที่ 2 นะครับ ในส่วนของเรื่องการหาค่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ ในการหาค่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีกฎต่างๆอยู่นะครับ ที่เราเคยเรียนแล้วในแคลคูลัสนะครับ 1 นะครับ ที่เราจะรู้สิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับ มีอะไรบ้าง อย่างเช่น เวลาเรา diff ค่าคงที่ นะครับ diff 1 diff 2 diff 3 ได้ 0 ครับ ถ้า diff ตัวแปรที่เป็น x นะครับ ก็จะได้ค่าคงที่นะครับ diff ที่เป็น x กำลังนะครับกำลังเราจะตบลงมาข้างหน้า x กำลัง n เห็นไหมครับ กำลังเราลงมาข้างหน้า แล้วกำลัง x เนี่ยจะถอยลงไป 1 นะครับ n ลบ1นะครับ แล้ววันนี้ที่สำคัญเราก็จะมารู้จักสูตรของการ ผลคูณของอนุพันธ์นะครับ diff u คูณ v กับ diff u หาร v นะครับ นี่ครับที่เราจะใช้ 2 สูตรนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการบ้านในวันนี้ด้วยนะครับ ในวันนี้ก็จะมีการบ้านอยู่ 2 ข้อเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อละ 5 คะแนน วันนี้ได้ 10 คะแนนนะครับ เก็บเอาไว้นะครับ ในส่วนของข้อสอบนะครับ แล้วก็การบ้านด้วยอย่าลืมนะครับ นักศึกษาไป ทำการบ้าน นะครับ มาส่งด้วยนะครับ ใส่สมุดนะครับมาส่งนะครับ ในส่วนของการหาค่าฟังก์ชันนะครับ dr ก็คือ f prime นะครับ อนุพันธ์นะครับ มีข้อ 2.1 นะครับ ตัวนี้มี ถึง 2.3 นะครับมาดูในข้อแรกนะครับ เราจะหาค่า f prime นะครับ ก็คือหาอนุพันธ์ของ ฟังก์ชันนะครับ1บวก x บวก 2x กำลัง2นะครับ มาดูวิธีทำกันนะครับ ง่ายๆนะครับ diff ค่าคงที่ diff 1นะครับ diff ค่าคงที่ได้0ครับ ก็คือไม่มีตัวนี้ไม่มี diff x นะครับ x กำลัง1เนี่ยนะครับ ได้ตัวสัมประสิทธิ์ตัวหน้ามัน x diff x นะครับ สัมประสิทธิ์ตัวหน้ามันคืออะไรครับ ไม่มีคือ 1 ก็ได้ 1 ครับ diff 2x กำลัง2นะครับ2มาคูณ2ก็ได้4 x กำลัง2ใช่ไหมครับ ถอยมา1ครับ ก็เป็น2ลบ1ก็เลย1ก็จะเป็น1บวก x กำลัง4เป็นคำตอบแล้วครับ ง่ายไหมครับ คราวนี้มาดูข้อ 2.2 นะครับ การคูณ นะครับ หาค่าอนุพันธ์ของ วงเล็บแรก x กำลัง2บวก 7x วงเล็บที่ 2 x บวก x กำลัง4นะครับ มาดูวิธีทำกันนะครับ ในส่วนของวิธีทำแรกนะครับ นักศึกษาอาจจะทำโดยการเอามาคูณกันนะครับ เรื่อยๆนะครับ x กำลัง2นะครับ มาคูณกับ 1 ก่อนนะครับ แล้วก็คูณกับ 4x กำลัง4แล้วก็ 7x นะครับ คูณกับ 1 แล้วก็คูณกับ 4x กำลัง4เราจะได้พจน์นี้นะครับ แล้วก็มาดิฟตามปกตินะครับ จะได้คำตอบ แต่สิ่งที่ ต้องการที่จะให้นักศึกษาทำก็คือใช้สูตรครับ u คูณ v ครับ เรามาเริ่มทำสูตรนะครับ สิ่งที่นักศึกษาต้องทำแล้วก็เป็นการบ้านที่ต้องทำด้วยนะครับ วันนี้ที่เก็บคะแนน ตัวแรกนะครับ เราตัวนี้จะเป็น u แล้วก็เป็น v อันแรกดึงมาก่อนเลย u ดึงมาก่อนนะครับ u dv x บวก 7 x นะครับ x กำลัง2บวก 7x ก็ดึงออกมา แล้วเราจะดิฟตัวหลังนะครับ1บวก x กำลัง4ดิฟ x 1บวก x กำลัง4ดิฟค่าคงที่ได้0ดิฟ x กำลัง4ได้ 4x กำลัง3เห็นไหมครับ นี่ตัวแรกดึงมาแล้วก็ดิฟตัวหลังครับ 4x กำลัง3ต่อมาตัวที่2บวกกับ ตัวหลังดึงมาและดิฟตัวหน้าครับ นี่ครับ ตัวหลังดึงมา ดิฟตัวหน้าครับ x กำลัง2ได้เป็น 2x 7x ได้เป็น x ใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็เอามา ทำคำตอบกันนะครับ x กำลัง2คูณกับ 4x กำลัง3ก็ได้เป็น 4x กำลัง5ครับ 7x คูณกับ 4x กำลัง3ได้เป็น 28x กำลัง4ครับ คราวนี้ 1 คูณกับ 2x บวก 7 ก็ได้เป็น 2x บวก 7 นะครับ แล้วก็ x กำลัง4คูณกับ 2x ก็ได้เป็น x กำลัง4คูณกับ 2x ก็ได้กลายเป็น 2x กำลัง5 x กำลัง4คูณกับ 7 ก็จะกลายเป็น 7x กำลัง4คราวนี้พจน์ที่เป็น x กำลัง5นะครับ มี 2 ตัว 4 กับ 2 ก็กลายเป็น 6x กำลัง5พจน์ที่เป็น x กำลัง4 28 กับ 7 ก็ได้เป็น 35x กำลัง4ครับ แล้วก็ 2x บวก 7 เป็นคำตอบแล้วครับ ง่ายไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับที่นักศึกษาจะต้อง ทำมานะครับ ก็คือว่าถ่ายรูป คู่กับ ตัวนักศึกษาและเขียนชื่อมาด้วยนะครับ 5 คะแนน นะครับ อันนี้ผมทำสมมุติว่าผมเลขที่ 100 นะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็น 100 เลขที่ 100 แล้วลองมาทำการคูณกันนะครับ ดูสิครับว่าได้คำตอบ เหมือนเดิมไหมนะครับ ว่าได้คำตอบสังเกตดูนะครับ ถ้าเปลี่ยนตามเลขที่แล้วเนี่ย ตัวที่เปลี่ยนไปเนี่ย จาก 100 นะครับ กลายเป็น 100 และตัวนี้ นะครับ จะเปลี่ยน 2 ตำแหน่งนี้ 500x กำลัง4นะครับ จะได้คำตอบนี้ออกมานะครับ นักศึกษาลองทำดูนะครับ มาดูข้อ 2.3 นะครับ มาดูข้อ 2.3 นะครับ เป็นการหารนะครับ หาอนุพันธ์นะครับ ของ 4x บวก 3 หารด้วย x กำลัง2บวก1นะครับ มาดูวิธีทำกันนะครับ นักศึกษา ก็เราจะทำตามสูตรนะครับ ก็คือเป็น u เป็น v ก่อนนะครับ ตัวล่างตัวบนเนี่ยเป็น u ตัวล่างเป็น v v du ลบ u dv หารด้วย v กำลังสองนะครับ ตามสูตรของมัน ชักตัวล่างมาก่อนนะครับ x กำลังสองบวก1แล้วก็ดิฟตัวบนครับ 4x บวก3ได้อะไรครับ 4x บวก3ได้4ใช่ไหมครับ นี่จะได้พจน์นี้ออกมา ลบกับนะครับ ตัวบนครับ u ครับ 4x บวก3 v ครับ dv ครับ x กำลังสองบวก1ดิฟได้อะไรครับ ได้ 2x ถูกไหมครับ ได้ 2x หารด้วย v กำลังสองก็คือ x กำลังสองบวก1ทั้งหมดกำลังสองนะครับ คราวนี้นำเข้ามาคูณครับ4คูณกับ x กำลังสองได้เป็น 4x กำลังสอง4คูณ1ก็ได้4ลบนะครับ ใส่ลบไปให้หมดเลย 4x คูณกับ 2x ก็ได้เป็น 8x กำลังสองครับ3คูณกับ 2x ก็ได้เป็น 6x ครับ ลบมันคูณเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นลบ 8x กำลังสองลบ 6x กำลังสองนะครับ แล้วก็ตัวส่วนกำลังสองนะครับ คราวนี้ ตัวละ r ตัว4ก็ดึงมา ตัวส่วน r ที่เป็น x กำลังสอง 4x กำลังสองลบกับ 8x กำลังสองได้เป็นลบ 6x โทษนะครับลบ 6x ก็ดึงออกมา แล้วก็ 4x กำลังสองลบ 8x กำลังสองนะครับ ก็กลายเป็นลบ 4x กำลังสองนะครับ ส่วนด้วย v กำลังสองก็คือ x กำลังสองบวก1ทั้งหมดยกกำลังสองครับสำหรับการบ้านออนไลน์ของเราวันนี้นะครับ ก็ให้เปลี่ยนจากตัวนี้นะครับ เป็นเลขที่ของเราเอง อย่างเช่น ผมเลขที่ 100 ก็จะเป็น 4x บวก 100 ส่วนด้วย x กำลังสองบวก 1 ลองหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันในส่วนของการหารกันนะครับ u ส่วน v นะครับ ลองทำตามแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับเรานะครับ ส่งมาสังเกตสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ตัวที่เปลี่ยนไปถ้าเกิดสมมติว่าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็น100นะครับ ตัวกลางตัวนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นลบ 200x นะครับลบ 200x นะครับ ลองเปลี่ยนตามเลขที่ของเราดูนะครับ จะเป็น 2 เท่าจริงหรือเปล่านะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งในข้อต่อไปนะครับ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ